ด้วยระบบ Navigation วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์รถไซเบอร์ฟอร์มูล่าได้เข้ามาแทนที่รถ F1 มันเป็นรถที่เพิ่งถูกผลิตขึ้นมาคุณสมบัติก็คือสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองเป็นรถแข่งแห่งศตวรรษที่ 21 ซึ่งนำความตื่นเต้นประหลาดใจให้กับผู้ชมทั่วโลก
急いで行くからもう心配しないで、あなたを助けに愛しているよ。不思議な胸騒ぎ、あなたからの SOS、ゆうべからずっと感じてる。突然の嵐で行く手を塞がれてる。ビジュアルが浮かんで、愛とか奇跡とかバカにしちゃダメ。どんなに時が新しい波連れてきても、今すぐ行くから、そこから動けずにその夢守ってずっとあなたならできる。急いで行くからもう心配しないで、あなたを助けに愛しているよ。
การคัดเลือกนักแข่งรถกลางปรีของญี่ปุ่นเพื่อส่งไปแข่งขันกลางปรีนานาชาติเป็นจุดสนใจของผู้คนมากมายบริษัทซึโกะอาสึราดะได้นำรถที่ผลิตขึ้นใหม่ Asurada GSX เข้าแข่งขันด้วยในการแข่งขันที่ฟูจิโอกะ นักแข่งอายุ 14 ปีคาซามิ ฮายาโตะ เขาไม่เคยมีประสบการณ์การแข่งรถมาก่อน ฮายาโตะได้แสดงฝีมือการขับรถซึ่งดัดแปลงมาจากการขับรถมอเตอร์ไซค์และได้ผ่านการคัดเลือกให้แข่งในรอบต่อไป ส่วนแชมป์ที่ครองตำแหน่งมานานด้วยพรสวรรค์ของเขาชินโจ นาโอคิ ก็เป็นตัวเก่งในการแข่งขันครั้งนี้ ก็เป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้ ชินโจได้แสดงฝีมือการขับไซเบอร์ฟอร์มูล่าด้วยความเร็วที่ผู้ชมคาดไม่ถึง และในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ไม่น่าเชื่อเลยว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยสถานที่แห่งนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นสนามการแข่งขันที่น่ากลัวเหมือนสนามรบ
อรุณสวัสดิ์เด็กน้อย <laughs> รู้สึกตื่นเต้นกับการแข่งขันรอบสุดท้ายจนต้องตื่นขึ้นมาสูดลมหายใจแต่เช้าใช่เหรอ ฉันก็เหมือนกันนะ อดไม่ได้ที่จะตื่นแต่เช้าในวันแข่งขันแบบนี้
คุณอยู่ทีม AOI ใช่ไหม
ฉันเห็นรถแข่ง Asurada GSX แล้วนะ ต้องยอมรับว่ามีกำลังความสามารถในรถอื่นอย่างเทียบไม่ได้ แต่ก็น่าเสียดายที่ปัญหาอยู่ที่คนขับนะใช่ไหม
คนขับทำไมอ่ะ
<laughs> ความสามารถของเธอน่ะเพียงดึงเอากำลังเศษ1/100ของรถอสุราดะมาใช้เท่านั้นก็ยากเต็มทนแล้วไม่ใช่เหรอ สิ่งที่เธอทำได้น่ะก็เพียงแค่ทำให้รถวิ่งเท่านั้นแหละ จริงไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวคุณ คือ
เอาล่ะวันนี้จะทำให้เธอดูความสามารถของชินโจที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาและเธอจะต้องจำไปตลอดชีวิตของเธอเลยทีเดียวนะ
การแข่งรถกรังปรีรอบสุดท้ายที่ฟูจิโอกะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเราได้นำท่านมาชมการแข่งขันรถกรังปรีฟูกุโอกะ qualify ซึ่งจะเริ่มขึ้นในไม่ช้านี้เพื่อรางวัลที่เป็นความใฝ่ฝันของนักแข่งรถทั้งหลายเครื่องยนต์ระบบไซเบอร์ใหม่ อาสึราดะก็ได้ถูกนำเข้าแข่งขันด้วยสิ่งที่น่าจับตาดูในการแข่งขันกรังปรีที่ฟูกุโอกะนี้ก็คือความใฝ่ฝันและความทะเยอทะยานของผู้เข้าแข่งขัน ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือ เขาผู้นี้ชินโจ นาโอคิผู้ซึ่งอยู่ในอันดับหนึ่งในรอบคัดเลือกนะครับเขาผู้นี้แหละครับ
อาสกะอุณหภูมิเท่าไหร่อะ
18 องศา
ความหนาแน่นล่ะ
48% ค่ะ
เวลาตั้งเครื่องยนต์ไขมันแน่นๆหน่อยนะมิกิ
โอเค เป้เกียร์ล่ะ
สมบูรณ์ดีครับ
ชิสเกะระบบไซเบอร์เราเป็นยังไงบ้างฮะ
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยอะ
โอ้ทำไม่หยุดเลยทำได้ยังไงนะเนี่ย
วันนี้ดูเหมือนลมจะแรงนะ <laughs> มันเป็นความรู้สึกของช่างรถยนต์ที่สัมผัสได้เนี่ย
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยเลยละครับ
ก็อย่างที่เขาว่านั่นแหละก่อนการแข่งขันแล้วก็ตื่นเต้นซะแล้วนะ
ครับออกมาแล้วครับในขณะนี้ รถก็จะเริ่มเข้าสู่ตำแหน่งเตรียมพร้อมในการแข่งขันแล้วนะครับ ในการแข่งขันในวันนี้นะครับทีมที่ได้เข้ารอบมีด้วยกัน13ทีมดูเหมือนว่าทุกคนค่อนข้างจะตื่นเต้นผู้ชมต่างใจจดใจจ่อว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่ อสุรดานั้นถูกสบประมาทเอาไว้ แต่เราจะไม่ให้เป็นจริงอย่างที่เคียวโกะพูดอย่างเด็ดขาดเลย เป็นยังไงบ้างเราไปถึงไหนแล้วล่ะ
ฮายาโตะน่ะสามารถนำเอากำลังรถอสุรดะมาใช้ได้เพียง 7% เท่านั้นเองล่ะครับ
7% เท่านั้นเอง
ครับก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีหวังซะเลยทีเดียวนะครับพวกเราก็หวังกันอยู่นะครับ
ยังไงก็ตามนะก็ต้องใช้เวลาแข่งถึง1 ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มขับ ก็คงจะขับได้ครบรอบได้ยากจริงๆเลย รถที่เข้าแข่งขันเข้าจอดเรียงตามตำแหน่งของตนเองเรียบร้อยแล้วทั้ง24คันครับระยะทางการแข่งขันทั้งหมดนี้รวม 1,908 กิโลเมตร 44 รอบรถคันไหนจะผ่านเข้าเส้นชัยก็ขอให้อดใจดูกันต่อไปนะครับ ในขณะที่ธงเขียวบอกสัญญาณเตรียมตัวเริ่มแล้ว ในขณะนี้นะครับไฟแดงขึ้นแล้วไฟเขียวแล้วล่ะครับ ในขณะนี้รถเริ่มออกสู่ลานแข่งขันรถ Superion เริ่มนำไปแล้วนะครับ รถหมายเลข 24 รถหมายเลข 30 และฮายาโตะจากทีมซูโกะอสุรดะเริ่มแซงขึ้นมาแล้วในขณะนี้
ฮายาโตะ
เป็นอะไรไปอ่ะเฮ้ย
อย่ารีบร้อนเกินไปเหยียบคันเร่งแล้วรีบเปลี่ยนเกียร์รถเร็ว
จะทำเดี๋ยวนี้แหละ
เร็วเกินไปเหยียบเบรกลดความเร็ว
ตอนนี้จะทำได้ยังไงอ่ะโถ ในขณะนี้นะครับ รถของอสุรดะ ผู้ขับก็คือฮายาโตะอายุ 14 ปีซึ่ง เขาเพิ่งจะเข้าแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ครับสายไปมาอยู่
อะไรอะทำยังไงล่ะโอ้เดี๋ยวก็หลุดถนนลงบ้าจริงเชียว
ฮายาโตะทำให้ขับแย่กว่ารอบคัดเลือกซะอีกอะ
หมอนี่มันวิปริตไปแล้วนะเนี่ย
เบี่ยงพวงมาลัยไปทางซ้ายทางซ้าย
ทราบแล้วอ่ะไม่ต้องพูดมากหรอกนะ
โอ้ยอดเลยมาอย่างนี้มันเหลือเกิน
สนุกหน่อยนะ
ประทับใจมาก
อย่างนั้น
รีบเร่งความเร็วก็สิ
ใจเย็นนะฮายาโตะ
สู้เขาดิถูกเขาเลย
ฮายาโตะอย่าขับผาดโผนมันจะมีอันตรายการแข่งครั้งนี้เป็นการแข่งของพวกเราช่างยนต์ทั้งหมดด้วยนะไม่ใช่ของนายคนเดียวได้ยินไหม
เป็นการแข่งขันของทุกคนอย่างนั้นเหรออ๋อ
ทางโค้งลดความเร็ว
เข้าใจแล้ว ในขณะนี้นะครับ รถ Superion นั้นนำไป และที่ตามไม่ได้ติดอีก2คันก็ตามยังไม่ลดละนะครับพยายามที่จะแซงให้ได้ครับพยายามที่จะแซงขึ้นมานะครับ
เจ้าคายุคุมินโจ
ทีนี้ตัดหน้าแกมาให้ได้คิดดู โอ้โห รู้สึกว่าจะมีการผิดพลาดนะครับออกนอกสนามไปแล้วครับรถของขายุคุหลุดออกไปแล้วครับ
ฉันไม่ขับแย่อย่างนายหรอกนะ
ในที่สุดครับก็เหลือรถ2คันในตอนนี้นะครับ รถ Superion สีแดงผู้ขับก็คือชินโจจากบริษัท AOI Formula นะครับ
อยากจะแซงมากนักเหรอฮะ
ความเร็วนะครับ423 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โอ้ยตายแล้วมันวิ่งเร็วได้อย่างนั้นบ้าจริง
โอ้ ความเร็วเท่านี้รับรองได้เลยว่าจะไม่มีใครตามได้ทันแน่ โอ้โหเร็วจริงๆครับ
คงได้รู้แพ้ชนะกันคราวนี้
เหลือเพียงแค่200 กิโลเท่านั้นเอง
การแข่งขันเป็นไปตามความคาดหมายรถ Superion ได้ชัยชนะด้วยความเร็วสูงสุดรถฟาเซสได้เป็นอันดับ2ส่วนอันดับ3ตอนนี้ตามมา2คันคือรถอซูราดะกับรถของสปิโดตามมาได้ติดเลยครับ อ๋อถ้าผ่านไปได้จะมีโอกาสไหมเนี่ยฮะ
พอมีโอกาสพอมีโอกาสพอมีโอกาส เฮ้ยฉันจะกันมันไว้
อ๋อมา
อ่าฮะไอ้หมอนั่นน่ะนิสัยไม่ดีเลยเอามันแกล้งกันชัดๆเลยอ่ะ
เอาสุรดะรอบสุดท้ายแล้ว
อันดับหนึ่งของเราชินโจนาโอคิกำลังรีบทำรอบให้ครบในขณะที่อาสุรดะได้ขับตามมาใกล้ๆในขณะนี้นะครับ
ไปพ้นเลยเกะกะจริงๆ
ฮะไอ้
ฮายาโตะเลิกล้มซะ
เป็นยังไงบ้างเนี่ย ชินโจนะยังขับไม่ครบรอบเลยนะ
เฮ้ยเกะกะอย่างเงี้ยจะชนมันนักเลยแต่ไม่มีเวลา เฮ้ย บ้าจริงๆเฮ้ย เฮ้ย
ฮะ ในขณะนี้นะครับ ได้เกิดมีรถ3คันชนกันก็คือรถสปิโด Superion แล้วก็อาสึราดะนะครับ
ชินโจเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้เครื่องยนต์ไม่ติดซะแล้วอ่ะ อาสึราดะดูเหมือนจะขยับเขยื้อนไม่ได้ครับรถของชินโจก็เช่นเดียวกันเรายังสงสัยอยู่ว่าเขาจะกลับเข้าสนามแข่งได้หรือไม่นะครับ
บ้าจริงๆ
อาสึราดะช่วยด้วยนะ เติมพลังให้รถด้วยเร็ว
ปล่อยเป็นหน้าที่ของผมเอง กดปุ่มฉุกเฉินแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์
จะทำเดี๋ยวนี้ จะพระคุณค่อยติดทีเถอะติดนะติดนะติดนะอ๋อติดเถอะติดเถอะ เอานะ ติดแล้ว
แล้วเลือกสวิตช์หมายเลขหนึ่งเปิดสวิตช์
สวิตช์หมายเลขหนึ่ง โอ้โหเคลื่อนที่ได้แล้วนะครับในขณะนี้ รถของอาสึราดะเข้าลานแข่งอีกแล้วนะครับ
ใจโยใจโยเก่งจริงๆเลยฮายาโตะ
แต่ยังขับไม่ครบรอบเลยนะตอนนี้
ต้องอย่างนี้สิฮายาโตะ
เรามาดูกันว่าชินโจจะสามารถนำรถกลับเข้าลานได้หรือไม่
ต้องได้สิ
ในขณะนี้ชินโจก็พยายามที่จะนำรถกลับเข้าสู่ลานแข่งขันนะครับรถคันอื่นก็แล่นอย่างรวดเร็วรถอาสึราดะขับมาอย่างกระชั้นชิดนะครับ
เอาเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วฮายาโตะ
เอาไปได้
ฮายาโตะสู้เขานะไปเลยไปเลย
Superion เข้าจอดที่พักอย่างรวดเร็ว
ต้องเสียเวลาในการซ่อมมากเลยนะเนี่ย
ทำให้เร็วที่สุดก็แล้วกันนะ ด้วยเหตุเนี้ยจะทำให้เราพลาดรางวัลหรือไงเนี่ย
อาสึราดะเข้าสู่เส้น control line ได้หรือไม่ดูนะครับตอนนี้รถ Superion ของชินโจก็ได้เข้าสู่สนามแข่งขันอีกครั้งแล้วครับไปแล้วครับ
ยังมีโอกาสอยู่นะ
เป็นที่น่าสังเกตว่าชินโจจะเร่งความเร็วกลับสู่ตำแหน่งเดิมได้หรือไม่เรามาดูต่อไปในขณะนี้กำลังจะแซงครับโอ้โหแซงมาอย่างรวดเร็วครับเพื่อเข้าสู่เส้นชัยครับ และนี่ก็คือรถของอาสึราดะครับกับ Superion กำลังแข่งกันมาในขณะนี้
ฉันไม่มีเวลาจะเล่นกับแกอีกต่อไปแล้ว
ถือยังไงจะไม่ยอมให้แกชนะง่ายๆหรอก Superion นำหน้าอาสึราดะไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ
ฮายาโตะอยู่เดี๋ยวนี้เจ้าอย่าลืมไม่ต้องขับให้ครบรอบนะ
อย่างนี้อาสึราดะก็ให้อภัยไม่ได้นะครับ รถ2คันยังคงแข่งกันอย่างสูสีเลยทีเดียวอาสึราดะและ Superion อยู่ในความเร็วที่เท่ากันแล้วคือ 445 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในขณะนี้ชินโจเร่งความเร็วขึ้นมาอีกแล้วนะครับความเร็วสูงสุดที่ลบสถิติเดิมเอาไว้ด้วยความเร็วเกินกว่า 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เห็นฝีมือหรือเปล่าแล้ว
ในขณะนี้ขับไปได้4รอบครึ่งแล้วสำหรับรถอาสึราดะนั้นนักแข่งเป็นนักแข่งมือใหม่ อาสึราดะ Superion จะเข้าเส้น control line แล้วจะทำยังไงถึงจะตามทันเน่ะฮะช่วยแนะนำหน่อยสิทำยังไงดีอะฮะ อ๋อ อาสึราดะ Superion จะเข้าเส้น control line แล้วจะทำยังไงถึงจะตามทันน่ะ
จะต้องขับรถด้วยเทคนิคแบบเดียวกับคนขับรถ Superion
อ๋อผมจะลองทำดูนะ ไม่ให้เขาชนะให้ได้ อ่ะเร็วครับเดี๋ยวไม่ยอมให้เขาชนะหรอก เร็วสิ
จะลองทำดู
อ่ะไป
ฮายาโตะสู้เขา
ฮะ ยอดจริงๆเลยฮายาโตะยอดเลยฮายาโตะสู้เขา
สุรดะฝีมือผมใช้ได้มา ฮะ
โอเคครั้งนี้คุณสามารถทำตามได้ดี จะตามทันเหรอไอ้หนู
ให้มันรู้ไปสิว่าจะตามไม่ทันน่ะให้ดูสิมาเลย
โอ้โห ดูสิคันนั้นที่ไล่ตามมานะโอ้ย ยอดจริงๆเลยนะคนขับเป็นใครกันนั่นนะ
นั่นน่ะสิใครก็ไม่รู้นะ
ไม่ได้หน้าใหม่เปล่า
ผู้ที่ติดตามรถของชินโจมาอย่างไม่ลดละก็คือนักแข่งซึ่งขับรถอาสึราดะเขาผู้นี้คือคาซามิ ฮายาโตะอายุ 14 ปีนักขับใหม่ที่เราจะไม่ทราบข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขาดีนักนะครับ
อ๋อ โอ้โหเก่งจริงอะนะเนี่ยเงียบนะ
นี่ ฮายาโตะ Superion อาสึราดะแซงขึ้นมาแล้วอันดับ 3 คือโคโบรุเตะ และรถหมายเลข 90 คาซามิ ฮายาโตะนักแข่งที่มีวัยเพียง 14 ปีกำลังมุ่งที่จะไล่ตามรถของชินโจให้ได้เขาจะไล่ทันหรือไม่เขาจะไล่ทันไหม โอ้โหดูสิครับไล่ตามมาติดแล้วนะครับ
ฮายาโตะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ฮายาโตะ ฮายาโตะเกิดอะไรขึ้นตอบสิฮายาโตะ ตามไปเถอะสิ
เป็นไปไม่ได้แล้วนะมันขับอย่างบ้าระห่ำอย่างนั้นน่ะเกินขีดจำกัดที่รถจะทำได้ ฮายาโตะ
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 ฮายาโตะมัวทำอะไรอยู่ฮะ
ควบคุมสติไว้ให้ดีนะ
เอาละผมจะต้องชนะให้ได้เลย Superion นำหน้าออกไปแล้วนะครับ ส่วนไทเกอร์ก็พยายามจะแซงโค้งออกไปแต่ก็ยังแซงไม่ได้ โอ้โห ไทเกอร์ออกนอกสนามไปแล้วครับ อสุรดะตามขึ้นไปเขาตามขึ้นไปแล้ว
ฮายาโตะ
เหลืออีกเพียงรอบเดียวอะ
เอาละถ้าแซงรถข้างหน้าไปได้ก็เท่านั้นเอง
แซงให้ได้นะ
แซงให้ได้นะฮายาโตะ
ครับเป็น dynamic block ครับ อุ้ยแซงไม่ไหวอะ เวลาผ่านไป1 ชั่วโมง 40 นาทีกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราคงจะรู้กันว่าผลจะออกมายังไงนะครับ รู้สึกว่าจะเข้ารอบสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายนะครับ รถสีขาวนำแซงขึ้นหน้ามาอาสุรดะถอยห่างช้าลงไปเรื่อยๆ
ฮายาโตะ
ฮายาโตะ
วุดวิดเลยทีเดียวนะครับ
เหยียบเบรกไว้ประมาณ26 วินาที
แล้วจะผ่านไปได้มา
ความเป็นไปได้ 27.8% ที่เหลือขอให้คุณพิจารณาเอาเอง
อาสุรดะแซงมาด้วย ออเดอร์เบรกครับ ใครจะได้เข้าเส้นชัยก่อนกัน มาดูกันต่อไปนะครับ มาแล้วครับ Superion หรือว่าไอกันหน้าครับ ดูกัน Superion ครับ ที่หนึ่งก็คือ Superion ส่วนที่สองนะครับได้แก่ยูซาวะ ไอ กาน่านะครับ ส่วนตำแหน่งที่สามจะเป็นใครครับระหว่างอาสุรดะหรือว่าอีโตออเวอร์ ตำแหน่งที่สามจะเป็นของใครครับ ออกมาแล้วครับผลออกมาแล้วครับอสุรดะชนะครับด้วยเวลา 46 วินาที .097 ครับ
สุดยอดไปเลย ชนะ
ผมไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็อสุรดะเข้าเส้นชัยแล้วแต่ก็ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ รู้สึกว่าเขาจะอยู่นิ่งเฉยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ
ฮายาโตะ
ฮะ
ฮายาโตะได้ยินไหม
ที่หนึ่งถ่ายรูปไปเยอะๆ
ยินดีด้วยที่ชนะนะชินโจ
ขอบคุณมากเช่นเดียวกันนะเคียวโกะ
ก็ดีแล้วนะที่ให้บทเรียนเด็กกล้าคนนั้นน่ะ ดีไหมล่ะ
ฮายาโตะ
ฮายาโตะ